ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าไปสู่แม่น้ำอิงนะครับหางต่อนะครับ นี่เสา อากาศวัดดงหลวง ครับมามาขามครับ บรรยากาศก็อึมครึมแล้วครับผม
จะไปยาวๆนานอ๊อฟ สวัสดีครับพบกับทีมงานไอ้หนุ่มสาบขาวทำแล้วนะครับ วันนี้ติดตาม เซียนอ๊อฟนะครับ จะมาเบ็ดป่านะครับ เยี่ยลูกลูกปลาหมอครับลูกปลากระดีนะครับ เดี๋ยวจะพายเรือข้ามฟากไปนะครับ ไปลุย นี่ก็มา ตกป่านะครับ ตก ปากกานะครับ <laughs> ยังไม่ได้สักตัวนะครับนี่นี่แผ่นสอง <laughs> แผ่นสองนะครับนี่ตั้งแคมป์นอนนี่นะครับนี่นะครับ ไป ลุยกันไปยาวๆ ลุย อันนี้ก็มีเจ้าบ้านนะครับมาเบ็ดป่านี่นะครับ <laughs> ได้ก็
เป็นไงใช้ทางใช้มือนะ
อืมใส่ลายพี่กะ ใส่ พี เอ็กซ์ นี่กะใส่เพ่ไปกะ เดี๋ยวไปไล่ลุมขึ้นมาก็ได้ลูกคุณลาย
แม่น้ำธรรมชาตินะครับมาใครจะหากินได้หมดนะครับ มันมีคางมันมีนี่นะครับ
หนักแข็งก็ เนี่ยนี่ใช่ก็นี่
หลุมมันน้อยก็ได้ลูก
นั่นนี่ว่างนี่
หลุมตั้งเนาะ นี่มันต้องมัด
นี่นะ
นี่ออฟเดี๋ยว
ตั้งคิ้วไหน
นี่นะ
ลุ้นกันไปนะครับเป็นไม้แม่น้ำอิงนะครับช่วงนี้น้ำกำลัง จะลงจะขึ้นนู่นครับมันว่าขึ้นมาน้อยนะครับ เออนี่นี่นี่ นี่แหละนี่แหละไม้สวย นี่ เซียนอ๊อฟเจอหมายนะครับ เกี่ยวเยี่ยนะครับเกี่ยวตรงหลังของ นี่นะครับลูกปลานะครับลูกปลาหมอก็ได้นะครับปลากระดีก็ได้นะครับ
เดี๋ยวตรงที่ผม
<laughs> เกี่ยวตรงกลางเลยนะครับหลังๆโซนด้านบนนะครับระหว่างกลางนะครับ หัวหางแล้วก็เกี่ยวระหว่างกลางนะครับ วันนี้เกี่ยวลึกเด้อปลาตายนะ นี่ให้มันดิ้นได้ นี่ครับ จะดิ้นหน่อยนะครับ <laughs> อยู่บนเหือนะครับ
ออฟ ออฟ มงป่าจะออกเนาะมันใช่
โอเค
นี่
อืม
ใส่กระใส่มา
โอเค
มือมันได้ใส่ด้วย
ไปไหนเนี่ย
นี่ปัดฟังวะเนี่ยยืนมานี่
เบ็ดแต่ละทีมันเหมือนกันนะครับเบ็ดบางทีก็แบบตรงนะครับเบ็ดบางทีก็ต้องปลายโค้งน้อยนะครับเพราะว่า บางครั้งดินมันมาแข็งนะครับเราต้องปักแบบตั้งๆนะครับอันป่านี่มันจะถอนไปเลยนะครับ อย่างหมายน้ำอิงนี่มันเป็นซ้ายนะครับเราต้องเบ็ดเราต้องเอาตั้งๆหน่อยนะครับ ปลากินมันก็จะได้จะมาถอนนะครับ นั่นแหละนั่นแหละ โอเค ไป อืมหมายแบบนี้ครับสุดยอดครับ ลำบากหน่อย ตามวิถีคนบ้านๆนะครับโอ้เอานกนกติดทันเนาะ
อืม
อ๋อ
ไม่ใช่
นะครับเขาใส่ กับดักนกนะครับข้างบนเนาะ
นี่โม่
นกติดทันนะครับ
เงินทั้งนั้น
ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ
ทุกคนผูก นกเสียวแล้วก็นกแอร์นกของตู้
นี่นะครับเบ็ดปักน้ำอิงนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ปลายจะโค้งๆน้อยนะครับ ขอใหญ่ๆน้อยนะครับ กามาเนาะขอนี้เนาะ เอาลงประมาณสองนิ้วนะครับ
อืม
เอาเอาเหยื่อลงประมาณสองนิ้วนะครับ นั่นมันจะตายนะครับน้ำมันห้อนนะครับตรงนี้นะครับ พันน้ำอิงของแต้นะครับเนี่ยนะครับ <laughs> ในเวลาลาแล้วเนาะ ถึงฤดูกาลลาละ เบ็ดเยียลูกป่า แผนสอง ตกป่าวันค่ำไปกินนะครับอันนี้จัดแผนสอง
นี่หนีไปโลกปลากันหนี โตโคข้างมันนี่ นี่มันนี่ ตายมันนี่
จิ้มใส่ถุงมือมา
แห้งกะ มือได้เอามาใส่ถุงทั้งหมดอ่ะ
คิดว่าของมันนั่น
ได้จะได้
อาจารย์เนาะ ปักขึ้นปักส่วนขึ้นทางบนผ่านเฮ้ย
แน่นๆปลาฉลามกินเฮ้ย
ปลาโลมาไอ้
<laughs> อ้าวเซียนอ๊อฟว่านี่หลังสุดท้ายละ เบ็ดกี่หลังก็สามสิบเจ็ดหลัง
อืม
สามสิบเจ็ดเหรียญนี่ก็ประมาณสิบกว่าหลังนะครับ ใส่ไปประมาณเช้าปลายเนาะ บึดมารุ่นกันนะครับว่าจะได้ตัวก็นะครับ เปิดใหม่ไหมอันนี้มาเคยมาสักเตี่ยเนาะ
มันชอบตามนี่ นี่ลงคนตึงกล้องเว้ย
ว่าจะได้ผ่าแต่ละตัวนะครับห้องไปขายนี่ต่อเด้อ รถอันนี้นะ ลำบากนะครับเนอะ หาโค้งหากินนี่นะ <laughs> นี่มารุ่นนะครับ มันจะได้สับประหลาดก็ ได้ปลาข้าวปลาตอง ตองไก่ ที่ในปลากดนี่แน่นอนแล้วน้ำต้องกินอยู่แล้วเนาะ ลูกปลานี่นะ โอ้โอ้บ้า โอ้โอ้ โอ้ ไป
ออฟ ออฟ อันออฟ ไปหันรอคนไหน
เออพวกนะ
ผู้ชายไหน
เออ
ปรากฏจริงๆ
ปรากฏ เข้าไปหยอกนั่น
อ๋อทำหลังครับ
หัวค่ำแต้มปลาหลิม
หมายมันไข่เหมาะหน่อย จะได้นะครับเบิดรุ่นตอนย้ำนะครับมาย้ำรอบรอบแรกสักหัวค่ำนะครับบึดมารุ่นว่าจะได้ตัวก่อนนะครับเนอะ เราติดตามกันได้นะครับ แรงมากอะบรรยากาศก็เริ่มคึกคืนละ เสียงเพลงก็เริ่มดังแล้วนะครับ เสียงว่าป่ากินแล้วนะครับใกล้ๆนะครับ
อืมอีน้องว่าเจ้า
เดี๋ยวไปเป็นยานะครับป่ากินแล้วนะครับใกล้ๆใกล้ๆเดี๋ยวพักนี่นะครับ ใส่ทั้งฟังลายพุ่นก่อนนะครับฟังลายพุ่นก็ฟังทั้งเพลงก็ใส่อยู่นะครับ เดี๋ยวไปรุ่นกันครับเสียนออฟ ไปไปดูกัน ว่ามันปลาเป็นหยัง
นี่ถึงนี่
ไหนพี่หลังไหน
ที่ไหน
เออไหนไหนไหน
หมดเลย
ใส่คำเดียวกินละนะหมานละหมานละหมานละ ปลาหลิมหุ้ย
ไม่อยู่แล้ว
อะไรนะอะไรนะอะไรปลาหลิมน้อย
โอ้ หมานน้องแม่น้ำหมานครับผม
มาแล้ว
มาแล้วประมาณ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยติ้วบนนั่นไง เออ มาแล้วปลาเป็นปลาหมานมาละ เออปลาหลิมใส่ใส่กำลังงาม
เก็บแต้มครับผมตอนนี้
เก็บแต้ม โอเค
ป่าก็ ป่าก็
ที่พูดนี่นะ
แล้วเหรอตัวนี้ก้อยปลานะครับ <laughs> เล่นจุไม่พายแล้ว แต่กระมังนะครับกินเบ็ด เจ้านะครับ เนี่ยนี่เบ็ดฮักอะ
เก็บไว้ก่อน
เห็นมีดด้วย
เมนูตอนเย็นนะครับ ก้อยปลากระมัง บรรยากาศตอนค่ำคืนยามแลง
นั่นสำหายหมูแฮะ ผมก็
เปิดหมายวันแรกนะครับวันนี้นะครับ เบิ้ลหูเรื่อง เอาแล้วครับออกเดินทางกันแล้วครับ
เออน้ำลงแล้วเฮ้ย
ไป
โอ้กระสันลงแล้วน้ำ
ยามรอบแรก เออเนี่ยพายลัดใส่เบ็ดเลยกะ
เฮ้ยต้องมีแน่หลังแน่
ปุ้น
ได้เลยครับ
เอาละเอาละเอาละทำงานแล้วครับหลัง
ตัวใหญ่นะ
ทำงานแล้วครับทำงานแล้ว โอ้ ไอ้เจ้า ทำงานแล้วครับ เสียออกมาทำงานละ อันนี้เจ้าผมมาใส่ก่อนนะครับมันไม่ได้ใช้ทำนะครับ ใส่ล้อนะครับ ไปนะ มาแล้วไอ้กด เอาขวางบนเนี่ยครับ มาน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  เฮ้ย ใส่งามครับ มา
ตั้งมันให้แล้ว
มานั่งอะไรเงี้ยนี่
อืม
โอเคโอเคมานมานมาน หลังที่สองทำงานแล้วครับกินติดต่อกันเลย เขาท่าเขาท่านี่ไปปริมน้อยก่ะ
ปะดูน้อย
ปลาสะโด
อืม ลูกจะดู
สะโดน้อยนะครับ
ลูกสะโดด
ลูกสะโดนะครับ ลื่นก็ ลื่นเปลี่ยนเบ็ด โอเคครับลูกสะโดน้อยครับ เอาละทำงานละทำงานละอย่างนี้ไปเยอะอะ ฮะ สะโดน้อย จะทำงานแล้ว
หาพักอ้าง
ไปนั่น
หาพักอ้าง
กินกินเยี่ยนี่เหรอ
อืมหมดละ
ป้า กระสูบก็ไอ้
ฝาเป็นเป็นพิษเท่านี้เอาไปเงี้ยว
มาสวกได้ตัวอิ่มได้
เงี้ย เงี้ยวมันเกิด
โอ้
เงี้ยยำเจ้าหาป่าอีกินหมด
จะมีเหยื่อเสี่ยงนะครับเหยื่อมดนะครับเออเหยื่อตายเนาะ
อืม
ตายก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เหยื่อตายปลาไม่กิน
เออ กินหัวปลาไม่กินเล็ก
เงียบเงียบอิ่มเนี่ยกินดีหมู โอเคไปต่อ
อืม อืมคนเหรอ เจ้าใช่ไหมเจ้า นี่นี่
ขาดไปแล้วครับหลังนี้ครับ พอโต ขาดไปแล้วหนึ่งอัน โอ้โตอ๋อทำไม โตตัวใหญ่ของนี่นะเนาะ
นี่นี่กดนี่
น่าจะปลากดใหญ่อันกับสะโดอ๋อ เนาะ เข้มครบเนี่ยเออมันขาดบนมันนี่เนาะ นี่ขาดลุ่มเนาะขาดปลายมัน นี่คันเบ็ดประเสริฐนะนี่นะ <laughs> ไป เอาละครับทำงานผมแล้วครับ เสียนออกมาทำงานผมแล้ว ปรากฏครับ นี่นี่นี่แรงดีแรงดี เล่นละ มัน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  <laughs> กิมกี้เรือกิมมาเฮ้ โอเค ครับทำงานแล้วครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่มั้งนี่ โอ้ไปเป็ดเนาะ ไปเป็ดตุบอะไร ใส่รุ่นนี้มันเนาะ ดู หลายตัวแล้วครับ <laughs> ดูไปยาวๆหมานนะครับเบ็ดเซนออฟนี่นะ ปีปีหน้าหน้าชอบนะครับโอกาสหน้าก็จะมาถ่ายทำแบบนี้แหมนะครับ อายุหากินตามที่ชาวบ้านนะครับ ใส่บงใส่เบ็ดเข้าปลาล่าหนูว่าไปเนาะ
ผู้ขยอก
โอ้หมละโอ้หมละ โอ้หมละ โอ้นี่ก็ย่อเหรอ
แล้วเนาะ
โอ้สองหลังติดต่อกัน
ลัง อืม
โอ้นกนี่ ละ
โอ้ นี่เจ๋งเลย
ขี้เหมาตังเล็กปักไอ้
ยีปักเดียวเดียวหมดเลย พอเนอะไปหึ้งเฮียไปหา นี่เลย อืมจะได้ นี่จะหาเจ้าจะไหลมันถึงนี่นะ
โอ้ตัวใหญ่เนาะนี่เนาะ
ทางด้าน ก้อน
เบากะเบากะโอ้ตัวนี้ใหญ่เฮ้ย โอ้ยทั้งหมดคืนนี้ได้หลายขนาดนี้ ต้องลงแล้วกันนี่เจ้าพอดีเนาะ น้ำลงนะครับ ปีปีนั้นน่ะ น้ำลงไปประมาณสักสองนิ้วเนี่ย
ปัก
มาแล้ว หลังนี้กินติดต่อกัน หนบหนบหนบละ ลอกลั่นคันโกง คันโกงของแต่นี่นะ คันเบ็ดนี่เป็นห้องกันนกยางครับ <laughs> คอมันยังนกกระยางครับ เออ ตัวใหญ่นี่
ครับ
สุดยอด เยอะละเยอะละ นี่ตัวนี้ยามได้ประมาณสักกึ่งเนี่ยเนาะ ใจมากึ่งเดียวอยู่ ภาษากลางห้องยามเนี่ยเนาะ ทางเหนือเพ่ห้องใจนะครับใจเบ็ด ใจเบ็ดยามเบ็ด แต่ละพื้นที่ห้องเหมือนกันนะครับ ถ้าเข้าหน้าหนาวผมก็นี่จะม่วนขนาดนะครับป่าจะกินดีนะครับ นี่เริ่มเริ่มเข้าหนาวแล้ว เสียงออกว่าทำงานทำละ ทำงานอีกแล้ว ใส่งามๆนะครับนี่ นี่ นี่ นักเลย อีกา คุ้มกับกาแหงขายเหลือหน่อย เฮ้ยเราละละ
เดี๋ยววันนี้จัดให้
วัฒนาจัดให้
พัฒนาจัดมือหุ่นเดียว ใหญ่
ทำงานแล้วครับ เป็นตัวตกขน่องขึ้นมาแล้วเอาละ เสียงตุ้มมันได้นะ ก็ ดู ใส่งาม เอาเช็คยอดรอบแรกครับ ได้กี่ตัว หนึ่งหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก หกตัวนะครับสโดเจ็ด รอบแรกเจ็ดตัวนะครับ เดี๋ยวรอบสองถ้าขยันได้ก็เดี๋ยวจะไปหำรอบนะครับ ถ้าขี้ข้านก็ใช้พวกตอนเจ้าหำรอบนะครับเพราะว่า ต้องเปลี่ยนกันไปนะครับผมก็เซฟแบตไปด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับเนาะเดี๋ยวปีๆนั้นน่าจะเบื่อกันทำละ อ้าวเราติดตามกันไปครับ
โอ๊ตแน่
มาแล้วครับรอบสอง รอบที่สองโอ้โห
สี่ ห้าตัว
แม่เอ้ยปลาบู
ห้าตัว
นี่ครับสองรอบครับ
แผ่นสองได้ผลครับผม
ฝนก็ ฝนก็จะลงมาแล้วครับ
เป็นล่ะ
ฮะ
เป็นไง
ใช่ไหมที่
ตูม
เห็นสอง ได้ผลอยู่ โอเค
เห็นหนึ่งไม่ค่อย
โอ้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 น้องเจ้าคงสร้างบุญด้วยทองไปมองติ่งเพอ
ฝนตกนะครับไปไม่ได้ครับก็จัดคอนเสิร์ตรอสิครับ
ถึงอยู่พะเยา น้องยังสวยแจ่มเลิศเลอสาวเมืองกรุงยังบ่เทียบเธอใช่ยอนะเออพี่พูดด้วยใจ
ด้วยใจ
เจ้าแต่งตัวยามเล่นน้ำเจ้านุ่งกระโจม
เจ้าแต่งตัวยามเล่นน้ำเจ้านุ่งกระโจม
เก็บกล้วยไม้มาแซมเสียผมและสลวยสวยงามวิไล
และสลวยสวยงามวิไล
ขอตากบาทพระอยู่ลุ่มเลียงเคียงคู่กับสาวแม่ตะวันกวนแห่งพะเยา คงฮักเจ้าจน
วันชีพวาย
หา โอ้โห โอ้โอ้โอ้ละนอเจ้าคงได้พี่ขอ ยกผลกุศลให้เจ้า ขอตา
เอาละครับตอนนี้ก็ถึงตอนเจ้าแล้วครับ ผลงานเมื่อคืนนะครับของพายุนะครับ ปีปันพาแล้วพี่ผม
เจอพายุเนื้ออื่นนะครับ
โอ้ผมนะครับแต่ละคน โอ้ นอนในนั่นนั่นเด้อ
กูปุ่นถ่ายตีนอนบนห้องลงมา
โอ้ที่นอนที่นอนหมา
ลง
เน่าผืนน้ำมันครับ
เนี่ยเราตองเนื้อมันรอดตีน
โอ้
เข้ามาได้จ้า
เนี่ย
โอ้น้ำ
หอมเนาะ
เบ็ดเบิดไม่ได้สักอย่างพายุเข้านี่ เดี๋ยวเราจะไป จะไปเก็บเบ็ดกันนะครับเดี๋ยวนะครับ มาลุ้นกันนะครับเด้อรอบตอนเจ้านะครับตอนเก็บเบ็ด เราจะไปถ่าย ยามเบ็ดรอบเจ้านะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ทั้งคืนนะครับมาตกมามีหยุดเลยนะครับ อันนี้พอผลงานทั้งคืนนะครับเซียนอ๊อฟกับปีออกไปนะครับ พอได้หลายก่อนครับ กี่รอบก็ได้ปีนี้ประมาณสามสี่รอบนะ นี่ครับ ผลงานทั้งคืนครับโอ้โหปลาตองกายครับ สุดยอดครับ เราจะไปหลอกเจ้าเห็นนะครับ เก็บเบ็ด เสียงอ้อม ไปพุ่นละ ไปนะครับตามเซียนอ๊อฟไปนะครับ นะครับ หลอกเจ้ามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ก็ โอ้ยผมมาโต๊ะนี่ได้หลายช็อตเลยเนาะ <laughs> นี่ว่าวครับว่าวครับไม่ได้ครับ หลอกเจ้ามันจะได้หาเห็นมั้งเงียบหา เสียน้ำ น้ำขึ้นนะ
น้ำขึ้น
น้ำขึ้น
น้ำขึ้นปลาไม่กิน
น้ำขึ้นป่ามันเคยจะกินนะครับ มันตกตะคืนนะครับในโนอึนนะครับ
เจอพายุเนื้ออื่นเข้าไปนะครับ
ได้ลูกปลาชะโดตัวเดียวอยู่นะครับเนาะ เจอโนอึนเข้าไป เขามีผลงานปีปีหน้าๆพอสักตัวสองตัวเตอร์หลบเจ้าเนี่ย ตัวใหญ่ๆก็ได้เนาะ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับผลงานตอนเจ้านี่ครับก็ได้ป่าไป ตัวเดียวเนาะลูกปลาชะโดเนาะ ฝนตกเนาะน้ำมันขึ้นเนาะเริ่มกินนะครับ
น้ำขึ้นเป็นช็อก
แล้วก็พายุเข้าตะคืนนั่นนะ นักขนาดนะครับ
เจอพายุโนอึนนะครับ
โน สำหรับวันนี้นะครับ
พายุโนอึน
ขอขอบคุณเซียนอ๊อฟนะครับที่ ถ่ายทอด นี่นะครับสื่อสารการทำมาหากินนะครับของวิถีชาวบ้านครับ ใส่เบ็ดเหยื่อป่านะครับวันหน้าอาจจะมีใส่หนูใส่อย่างก็ว่าไปเนาะ ใส่เบ็ดนอดเบ็ดอย่างก็เบ็ดใบไม้เนาะเอาใบไม้ใส่เบ็ดก็มีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้ามีโอกาสเดี๋ยวเซียนอ๊อฟ จัดการให้นะครับ เล่นน้ำละ <laughs> ตอนเจ้า ผลงานตอนเจ้านี่ก็ อ่ะได้เยอะอยู่นะครับ ปลากายนะครับ กายปลากด คืออยู่นะครับ จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมนะครับได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้ก็ ลงเบ็ดไปเจ้านี่ <laughs> จะได้ต้องเดินทางกลับบ้านละ ผลงานเบ็ดฝรั่งนี่มา work เนาะ ถ้ามีแผ่นสองนี่ตายเลยมั้งก็ สำหรับ
เจอแผ่นสอง
เจอแผ่นสองเข้าไปเรียบร้อยนะครับ
นี่เจอเย็บปะหมอครับผม
สำหรับวันนี้นะครับทีมงานไอ้หนุ่มสับขาวนะครับ ก็จะได้ก็ขอ ลาพี่ๆน้าๆไปก่อนนะครับ จะได้ติดตาม ต่อไปนะครับ ผลงานต่อไปนะครับ บึ๊ดแน่มีเมนูแน่นอนเนาะ
น่าจะ
น่าจะมีเนาะวันนี้ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับทีมงานหนุ่มสับขาว ขอลาพี่ๆน้าๆไปก่อนนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเย้
เอ้ย